สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูออฟนะคะ กลับมาพบกับครูออฟอีกครั้งในช่องห้องเรียนเพียงครึ่งป หนึ่งทับสองค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วค่ะ มากับทหนึ่งสะกดคำแจกลูกของเรานะคะ เมื่อนักเรียนเขียนวันที่ให้อยู่ในบรรทัดเดียวกันได้แล้วด้วยลายมือที่สวยงามนะคะ เรามาเริ่มเขียนคำแรกกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คำว่า ระบำ สะกดค่ะ รอ อะ ระ บอ อัมบัม ระบำ เขียนไปด้วยนะคะ จะทำให้เราเวลาเราพูดหรือเขียนเนี่ยไปพร้อมๆกันจะทำให้เราจำคำศัพท์ได้ดีขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ คำที่สอง คำว่า โยโย่ เคยท่องบทกลอนเนาะ โยโยโย่นะคะ อ่ะ สะกดค่ะ ยอ โอ โย ยอ โอ โย ไม้เอก โย อ่ะ ยังจำบทได้ไหม โยโยโย สระโอ โยโย นะคะ เอาละค่ะ คำที่สามค่ะ คำที่สาม คำว่า ทะลุ อ่ะ นักเรียนเขียนเลยค่ะ สะกดก่อนนะคะ ทอ อะ ทะ ลอ อุ ลุ ทะ ลุ สังเกตได้นะคะ ลอ นะ ครูไม่ได้กระดกลิ้น เพราะฉะนั้นต้องเป็นลอ ลิงค่ะ เก่งมาก ต่อไปค่ะ คำที่สี่ ฟังดีๆนะคะ สี่ขา สะกดค่ะ สอ อี สี ไม้เอก สี่ ขอ อา ขา สี่ ขา ง่ายๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ คำสุดท้ายของวันนี้ คำที่ห้า คำว่า ไข่ไก่ อ่า นักเรียนสะกดเลยค่ะ ขอ ไอ ไข่ ไม้เอก ไข่ กอ ไอ ไก่ ไม้เอก ไก่ ไข่ ไก่ นักเรียนลองดูสิคะวันนี้เราเขียนคำที่มีวรรณยุกต์ทั้งหมดกี่คำคะ ตอบเสียงดังๆสิ ใช่แล้วค่ะ สามคำเลยนะคะ วันนี้วันศุกร์ เพราะว่าครูออฟเห็นว่านักเรียนของครูออฟเนี่ยเก่งกันทุกคนแล้ว แล้วก็สะกดคำส่งมาเนี่ยถูกกันหมดเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยให้ สามคำนะคะ วันหนึ่งอาจจะได้ทั้งห้าคำเลยก็ได้นะ เดี๋ยวเด็กๆรอติดตามครูออฟในอาทิตย์ต่อๆไปนะคะ แล้วก็อย่างที่ครูฝากไว้ในทุกวันนะคะ อ่านทุกวัน เขียนทุกวัน เก่งแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ